คณิตคิดไวสไตล์พี่เหลิมวันนี้มาสอนเทคนิคการแยกตัวประกอบกันต่อนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นการแยกตัวประกอบ 3 พจน์เหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแต่ว่ามันจะมีเลขอยู่ข้างหน้า x กำลัง2แล้ว ซึ่งถ้าเกิดมีเลขอยู่ข้างหน้า x กำลัง2แล้วนะครับวิธีการแยกตัวประกอบเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย เพียงแต่ว่าลักษณะการคิดเนี่ยมันจะละเอียดมากยิ่งขึ้นนะครับตรงที่ว่าเวลาน้องแยกตัวประกอบเนี่ยน้องจะสังเกตเห็นว่าน้องเนี่ยจะต้องคิดเลขข้างหน้าตัวนี้ด้วยละเพราะว่ามันมีเลขอยู่นะครับอย่างเช่นอันเนี้ยเอ๊ะอะไรนะคูณกันได้ 2 ก็คือ 2 กับ 1 นึกออกไหมเพราะฉะนั้นน้องก็เลยต้องแยกออกมาเป็น 2x กับ 1x เพียงแต่ว่า1เนี่ยเขาไม่เขียนกันนะเพราะฉะนั้นเขาก็จะเขียนเป็น x เฉยๆแค่นี้เอง เสร็จแล้วนะครับตัวเลข 3 ตัวนี้ก็แยกเหมือนเดิมเลยอ่ะก็แยกออกมาเป็น 3 คูณกับ1นะครับซึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเวลาน้องเอาใกล้คูณใกล้ก็คือได้ 3x แล้วน้องเอาไกลคูณไกลก็คือได้2คูณ1เป็น 2x น้องจะสังเกตเห็นว่าเลขเนี่ยมันไม่สามารถเอาตัวนี้มาใช้ตรงๆได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเลขเนี่ยเห็นไหมตัวเนี้ย2อ่ะมันมีตัวคูณเห็นไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นนะครับตัวเนี้ยเราก็เลยจะต้องเอาใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลคิดทุกครั้งครับน้องอันเนี้ยที่เพิ่มเติมมา ไม่เหมือนของคราวก่อนคราวก่อนเราเอาเลขนี้มาเช็คได้เลย เพราะว่าอะไรไม่มีเลขข้างหน้าตัวนี้ครับน้องมันก็เลยใช้เลขตรงนี้ตรงๆได้เลยอ่ะแต่คราวนี้นะครับเราก็จะต้องนะครับเอาไอ้ 3x กับ 2x ตัวนี้มาคิดตรงพจน์กลางทำไงให้ได้ลบ5นะครับก็คือต้องลบทั้งคู่เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นน้องก็ใส่เครื่องหมายลบไปเท่านั้นเอง เพียงแต่ว่านะครับอันนี้เนี่ยถ้าเกิดใครคิดเป็นลบลบเจอลบมันได้เป็นอะไรได้เป็นบวกนะครับน้องมันจะไม่ได้ออกมาเป็นลบ3เพราะฉะนั้นแสดงว่านะครับตัวนี้น้องได้ออกมาเป็นบวก 3 มันผิด ดังนั้นนะครับเราก็เลยจะต้องสลับเท่านั้นเองครับน้องเนี่ยถ้าเกิดมันไม่ได้นะน้องก็แค่เปลี่ยนตัวหรือสลับตัว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้3กับ 1 น้องก็เปลี่ยนเป็น 1 กับ 3 ถามว่าพอเปลี่ยนปุ๊บเกิดอะไรเกิดขึ้น ก็คือเวลาน้องคูณเนี่ยอันนี้จะได้ 1x ส่วน2คูณ3มันจะได้ 6x เห็นไหมเลขมันจะเปลี่ยนไปครับน้องเพราะตัวคูณน่ะมันเปลี่ยน เพราะฉะนั้นนะครับคราวนี้ทำไงให้ได้ลบ5ก็คือลบ6แล้วก็บวก1ครับซึ่งอันนี้เนี่ยจะใช้ได้ครับสาเหตุก็เพราะว่าน้องเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าบวกเจอลบอ่ะมันได้แหละได้ลบครับน้องมันได้ลบ3เพราะฉะนั้นอันนี้ถูกต้องเลย ดังนั้นแยกตัวประกอบที่ถูกต้องคือตัวนี้ครับน้องอันบนเนี่ยผิดนะครับ